คุณผู้ฟังคะดูเหมือนว่าปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้จะเป็นอมตะนิรันดร์การเกิดขึ้นแต่ไหนแต่ไรเรียกว่าเป็นดราม่าที่ผู้ชมลุ้นกันอยู่ว่าเรื่องราวตอนจบนั้นจะเป็นอย่างไรอย่างไรก็ตามนะคะเชื่อว่าการมีกรรมพันผูกเกิดภพเกิดชาติเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อเนื่องกันมาชาตินี้เป็นผู้ชนะอดีตชาติอาจจะเป็นผู้แพ้อย่าสร้างกรรมพันผูกกันเลยนะคะมาติดตามเรื่องราวระหว่างลูกสะใภ้กับแม่สามีและที่สำคัญคนกลางชายคนนี้จะจัดการกับปัญหาอย่างไรเชิญติดตามค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของอุบาสกกตัญญูเลือกตอบแทนคุณแม่โดยไม่เลือกครองเรือนกับเมียเรื่องนี้ปรากฏเล่าว่าในกรุงสาวัตถีมีครอบครัวผู้ดีชาวสาวัตถีครอบครัวหนึ่งบุตรชายของครอบครัวเป็นอุบาสกนับถือพระรัตนตรัยเป็นผู้มีมารยาทดีดูแลบิดามารดาดุจบูชาเทวดาเมื่อบิดาเสียชีวิตแล้วเขาก็เลี้ยงดูมารดาเป็นอย่างดีเช่นจัดน้ำล้างหน้าน้ำบ้วนปากไม้สีฟันน้ำอาบน้ำล้างเท้าจัดข้าวยาคูและอาหารให้เป็นต้นต่อมามารดารู้สึกสงสารบุตรชายที่วันๆทำแต่การงานทั้งนอกเรือนและในเรือนมากมายไม่ว่างเว้น จึงเอ่ยปากให้เขาหาหญิงสาวจากตระกูลที่เสมอกันคือมีทรัพย์และชาติสกุลเป็นต้นเสมอกันมาเป็นภรรยา ซึ่งเมียของลูกจะได้ดูแลแม่ส่วนตัวลูกก็จะได้ทำการงานภายนอกได้อย่างสะดวกอุบาสกบุตรชายกล่าวปฏิเสธว่าแม่ครับผมมีความสุขดีที่ได้ดูแลแม่ถ้าผมมีเมียเมียก็เป็นคนอื่นจะดูแลแม่ได้ดีอย่างผมหรือ มารดาให้เหตุผลที่ลูกชายควรมีภรรยาว่าเจ้าจะได้มุ่งทำการงานภายนอกเรือนตระกูลของเราจะได้เจริญยิ่งขึ้น อุบาสกแย้งว่าผมไม่ต้องมีเมียผมก็ดูแลแม่ได้หลังจากแม่ตายแล้วผมก็จะบวชมารดาก็ยังคงต้องการให้ลูกมีเมียเพื่อที่เมียจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระของลูกไม่ได้สนใจในเหตุผลของลูกชายจึงได้สู่ขอสตรีจากสกุลที่มีชาติตระกูลเสมอกันกับตระกูลของตนเองมาให้เป็นภรรยาบุตรชาย ซึ่งอุบาสกก็มิได้คัดค้านมารดาอีก และได้อยู่ร่วมชีวิตกับหญิงคนนั้น หญิงนั้นมาเป็นภรรยาของอุบาสกอยู่ในเรือนมีความคิดว่าสามีของเราบำรุงเลี้ยงแม่ด้วยความอุตสาหะมาก เราเป็นเมียของเขาแล้วเราก็ควรช่วยดูแลแม่ของเขาให้ดีสามีจะได้รักเรามากๆคิดดังนั้นแล้วจึงดูแลมารดาสามีด้วยความรักและเคารพดุจมารดาของตนเองทีเดียวเมื่อเวลาผ่านไป อุบาสกเห็นว่าภรรยาของตนดูแลแม่เป็นอย่างดี แต่นั้นมาเขาก็จัดหาของใช้ของกินดีๆมาให้ภรรยาสม่ำเสมอเพียงคนเดียวหวังว่าเมียจะจัดสรรของกินของใช้ให้ถึงมือมารดาได้โดยดี ภรรยาได้รับของดีของอร่อยบ่อยๆก็เกิดความเข้าใจผิดว่า เขาคงต้องการขับไล่แม่ออกจากเรือนแน่ๆถึงไม่ให้ของดีๆแก่แม่ เราจะช่วยเขาเองเราจะทำแผนให้แม่ออกไปจากเรือน วันต่อมานางจึงบอกแก่สามีว่าพี่จ๋าตอนพี่ออกไปข้างนอก แม่ของพี่ด่าฉันอุบาสกฟังแล้วไม่ได้พูดอะไร นางคิดว่าสามีเรายังไม่มีปฏิกิริยาอะไร เราควรจะใช้แผนเบียดเบียนกลั่นแกล้งแม่ผัวให้ทนไม่ได้หนีออกจากบ้านไปเอง จากนั้น นางก็ไม่เอาใจแม่ผัวอีก แม้นทำการเลี้ยงดูก็ไม่ทำอย่างประณีตเช่นป้อนข้าวยาคูที่ร้อนจัดเย็นจัดเค็มจัดจืดไร้รสชาติเมื่อแม่สามีบอกกล่าวว่าร้อนมากหรือเย็นจัดกินไม่ได้นางก็จะโวยวายว่าคนแก่เอาแต่ใจใครจะเอาใจได้ถูกยามอาบน้ำนางก็ใช้น้ำร้อนมาราดรถแม่ผัวบางครั้งก็ใช้น้ำเย็นมาราดรถเมื่อมารดาสามีร้องเตือนนางก็โวยวายว่าเอาใจยากเสียจริงๆยามจัดปูที่หลับที่นอนนางก็ปูลาดผ้าที่มีตัวเลือดแม่ผัวนอนแล้วก็ถูกเลือดกัดก็สู้อดกลั้นอยู่ไม่บีบไม่บี้ไม่ฆ่าตัวเลือดเพราะความที่ตนเป็นมหาอุบาสิกาอดทนถูกตัวเลือดรบกวนอยู่ถึงเช้าก็บอกลูกสะใภ้ว่าแม่ถูกตัวเลือดกัดกินทั้งคืนนางก็เถียงว่าเมื่อวานฉันก็ได้จัดการทำความสะอาดที่นอนให้แม่แล้วใครเล่าจะทนคนอย่างแม่ได้ต่อมานางก็แกล้งบ้วนน้ำลายน้ำมูกเรียราดทั่วพื้นบ้านสามีมาเห็นถามว่าใครทำเรือนสกปรกนางก็กล่าวเท็จว่าแม่ของพี่เป็นคนทำฉันห้ามไม่ให้ทำให้บ้วนน้ำลายเป็นที่เป็นทางแม่ก็ไม่ฟังแล้วพานทะเลาะกับฉันฉันไม่อาจจะอยู่ร่วมกับแม่ของพี่ได้อีกต่อไปแล้วพี่จะเลือกแม่หรือเลือกฉันให้อยู่ในเรือนกับพี่อุบาสกฟังคำแล้วกล่าวว่าน้องจ๋าเธอยังอยู่ในวัยสาวออกจากบ้านหลังนี้ไป ก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้ ส่วนแม่ของพี่แก่ชราทั้งทุพพลภาพด้วย แม่มีฉันเพียงคนเดียวฉันจะเป็นที่พึ่งของแม่ น้องจงกลับไปอยู่กับครอบครัวของน้องเถิด ภรรยาฟังแล้วรู้สึกเสียใจและคิดว่า เรารักเขามาก ถ้าเราไม่มีเขา เราก็คงทุกข์ทรมานใจ สามีเราไม่อาจแยกจากมารดาได้ มารดาเป็นที่รักของเขามาก ถ้าเรากลับไปบ้านพ่อแม่ เราก็เป็นม่าย เราควรจะปรนนิบัติแม่ผัวให้สมบูรณ์เหมือนตอนแรกๆจะดีกว่า แล้วนางก็กราบขอโทษแม่สามีและตัวสามีให้คำสัญญาว่า จะไม่ให้แม่สามีและตัวสามีมีความทุกข์อีก แต่นั้นนางก็ปรนนิบัติแม่ผัว ปรนนิบัติสามี และทำการงานในเรือนอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลย วันหนึ่ง อุบาสกได้ไปยังพระเชตวันวิหารเพื่อฟังธรรม กราบถวายบังคม แล้วนั่ง พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า อุบาสกท่านยังไม่ประมาทในการทำบุญกุศลอยู่ไหม ยังทำกิจบำรุงดูแลมารดาบิดาอยู่ไหม อุบาสกจึงกราบทูลเรื่องภรรยาของตนให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าทรงสดับแล้วตรัสว่า อุบาสก ชาตินี้ ท่านไม่ได้เชื่อ และไม่ได้ทำตามคำภรรยา ไม่ได้ขับไล่มารดาออกจากเรือน แต่ว่าในปางก่อน ท่านเคยเชื่อฟังคำภรรยา แล้วขับไล่มารดาออกจากเรือน แต่ได้อาศัยโอวาทของเรา ไปนำมารดากลับมายังเรือน แล้วบำรุงเลี้ยงมารดาอย่างดีต่อไป และพระพุทธองค์จึงได้ตรัสเล่า กิจจาโคตนิชาดก จากเรื่องของอุบาสกกตัญญู ได้คติให้ตระหนักว่าแม่เป็นที่ตั้งแห่งความสุขในเรือน มีได้คนเดียว บริษัทเชียงใหม่สวีเดนมอเตอร์จำกัด เปิดประสบการณ์การขับขี่สุดพิเศษกับโชว์รูมวอลโว ร่มธรรม ร่มใจ